สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้หมอไม้ก็อยู่ที่วัดดอยเขาควายจังหวัดเชียงรายค่ะ วัดตีเนี่ยเป็นวัดตีขึ้นจื่อของจังหวัดเชียงรายวัดหนึ่งเลย แล้วก็แห่งแบบปอค่ะ วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮื้อโชคลาภฮื้อหวยแม่นๆฮื้อโชคลาภแม่นๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือวัดเนี่ยหมอไม้เคยมา ขอพรหนึ่งครั้งค่ะ แล้วประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ หมอไม้ก็เลยโอนเงินมาช่วยสร้างอุโบสถ อ่าที่เปิ่นกำลังสร้างหลังไม้นี่นะคะ ถ้าใครได้มาแอลที่นี่ก็มารวมกันสร้างอุโบสถมาช่วยเปิ่นสร้างอุโบสถพระอุโบสถหลังไม้ได้เจ้าที่วัดดอยเขาควายจังหวัดเชียงรายค่ะ
วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว เป็นวัดในจังหวัดเชียงราย ถูกสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลราว หนึ่งพัน กว่าปี ในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นข้อมือนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า และยังมีควายเผือกแก้วเขาแสง และตำนานแมงสี่หูห้าตาให้ได้ ท่องเที่ยวและขอพรขอโชคลาภกันด้วยค่ะ แมงสี่หูห้าตา มีลักษณะเหมือนหมีสีดำตัวอ้วน มีหูสองคู่และตาห้าดวง รับประทานถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร และถ่ายมูลเป็นทองคำ ชาวบ้านและผู้ที่มากราบไหว้เชื่อกันว่าจะนำโชคลาภมาให้สู่ตัวผู้ที่กราบไหว้บูชาค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาอู้ถึงตะเกียเอ๊ะมันคืออะหยังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแม่พญาควายนะคะ พระโพธิสัตว์ของพญาควายหรือว่าบ้านเฮาก็ฮ้องกับพญาควายนะคะเนาะซึ่งเปิ้นก็จะฮื้อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์โต้ยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาน้ำแดงนะคะ มาไหว้พญาควายก่อนค่ะ น้ำแดงนะคะ อันนี้เฮาก็จะไหว้พญาควายค่ะเนาะ แล้วก็หมอไม้เตรียม เตรียมถูกมาค่ะ ซึ่งว่าเออเดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้เลยเผื่อที่แบบคนที่เปิดมาไหว้ขอพรก็จะต้องแบบต้องได้พกมาเนาะ เราก็เอาไว้ตรงนี้ไปเลย นี่ค่ะ แกะก่อน มาดอยเขาควายก็ต้องมาไหว้พญาควายก่อนเนาะทุกคน ไหว้พญาควาย เมื่อกี้หมอไม้ก็ไปทำบุญนะคะ ทำบุญกับหลวงพ่อมาละค่ะ เราทำบุญเสร็จแล้วเราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะไหว้พระธาตุเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาไหว้พญาควายก่อนที่เราจะไปไหว้อ่าอย่างอื่นนะคะเนาะสาธุค่ะ ขอถวายน้ำแดงให้กับองค์พญาควายขอ ตรงนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่เขาจะมาขอโชคลาภเลยเนาะคืออ่าแมงสีหูห้าตานะคะ หรือว่าองค์เทพสีหูห้าตานะคะ เปิ่นเป็นอ่าพญาสีหูห้าตานะคะเนาะซึ่งจะให้ในเรื่องของโชคลาภค่ะ ทานก็คือเป็นอ่ะเหมือนของที่เปิ้นกินเข้าไปแล้วทายเป็นท้องนี่นะคะ ตัวเนี้ยเลยนะคะ ที่เขามาขอโชคลาภกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาขอกับองค์สีหูห้าตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเอาของถวายกับเปิ่นตัวนะคะ คนจงได้ความเมตตาจากท่านแมงสี่หูห้าตาพญาสี่หูห้าตาด้วยเทินสาธุสาธุอันนี้ก็เป็นธูปขอหวยนะคะเนาะ ซึ่งเขาไม่ได้เอาของเขามาเขาก็เลยไปซื้อที่ร้านสังฆทานมาก็มีขายอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเลือกนะคะ อันเนี้ยนะคะ แล้วก็อันอื่นเขาเอาไว้ให้เปิ่นนะคะเพื่อเปิ่นแบบอยากขอโชคลาภขอหวยอีเนาะ อันนี้เราก็จะขอโชคลาภจากพญาสี่หูห้าตา ชอบบทความนี้มากเลยค่ะ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย พึงใช้สติปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ เพราะฉะนั้นการดูวิดีโอนี้พี่ๆคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเนาะ ถ้าใครจะเอาไปแต่งหวย ใครไปซื้อเลขก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ทุกคน แต่ที่หมอไม้มาขอเนี่ย มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าหมอไม้งมงายก็ แล้วใดอะหมอไม้งมงายแล้วหมอไม้แบบ มีแต่แบบสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มันก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ หมอไม้ก็ขอโชคลาภให้กับพี่ๆทุกคนแล้วนะคะ งวดนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภสมปรารถนากัน ถ้ามีโชคลาภก็เอ่อจะโอนเงินเข้าบัญชีวัดรวมสร้าง วิหารหรือว่าอุโบสถได้ เพราะว่าเปิ้นยังสร้างบ่เสร็จเตือนะคะเนาะ วันนี้นะคะก็ขอให้องค์พญาสี่หูห้าตานะคะ ให้โชคลาภกับทุกคน ให้รวยให้เฮงสมปรารถนาอย่าลืมกดไลค์ให้หมอไม้ด้วยนะ วันนี้หมอไม้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า